ชอบแบบ เวลานี่คือ 24 ชั่วโมงใช่ไหม
ใช่ครับ ถ้าเช่าวันนี้ก็คือพรุ่งนี้ เวลา
เวลาเช่า
ถ่ายรูป ถ่ายรูป
พี่ถ่ายได้ พี่นั่งที่แบบ
ถ่ายส่งให้พี่ด้วยแล้วกัน
เห็นตัดขึ้นไป
นี่ของกินก็มีนี่
ที่ผมเดินตรงนี้แหละ
อ๋อ
เนี่ยคือคำว่าตลาด
นี่ไง นี่ไงตลาดอะที่น้องเดินไง
โอ้ ถ้าเราเช่ามาไปมันจะได้มาไกลกว่านี้ เดินมาไม่ไหว มันไกลเกิน
พระธาตุหลวง
ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้ไกลเลย เที่ยวเลย มีเสี่ยว
ไหน
มีป้าย มีเสี่ยว ป้าย
เขาต้องมีก่อนเราอยู่แล้วแหละ มีเสี่ยว
ถ้าเสี่ยวมีไปลงครับ
ค่ะ ค่ะ ครับ
นี่เราผมอยาก
คืออะไร
ไม่รู้ว่าเขาเข้าได้หรือเปล่า
เขาน่าจะให้เข้าแหละ
เหมือนสนามหลวงอะ
เออ
ฟีลเลยสนามหลวง
เนี่ยมันจะมีตรงกำแพง ไม่รู้ว่า
เขาให้เดิน
มาจอดรถแค่ตรงนั้น
อ๋อ เนี่ยเหรอ
ไม่ได้เดิน
นี่คืออะไร วัดเหรอ ทำไมกำแพงเตี้ย
อ่านป้ายชื่อดิ ข้างบน
ถามพี่เนี่ย พี่ว่าอันนี้คืออะไร
วัดธาตุหลวง
วัดธาตุหลวงนี่ไง นั่นไง
เดินมาไม่ถึง ไกล
เห็นป้ายแล้วก็จบ
ถ้าเช่ามอเตอร์ไซค์ขี่ได้ขี่แม่งทั่วแล้วนะ
ก็ขี่ย้อนไปทางที่เราไป
อืมขี่ไปทั่วขี่ไปไกลจะหาปั๊มน้ำมันไม่เห็นปั๊มน้ำมัน
แต่เราจะงงๆนิดนึงอ่ะ
ไม่ใช่ปั๊มน้ำมันเขายังไม่เห็นปั๊มน้ำมัน
ก็ไม่เห็นนะพี่ก็งง
เออ
ก็งงมากอยู่
มันไม่นิดหรอกดูแล้วเพราะว่าเราชินกับการขับซ้ายไง
ไม่ใช่เหมือนกับขับซ้ายขวาไม่ใช่ปัญหาหรอก
หมายถึงว่าขับฝั่ง นี่คำสว่าง
อ่านว่าอะไร ร้านขายอะไร
ร้านขายเครื่องถ้วย <laughs> ใช่ป่าวะถ้วย และ
อะไรร้านขาย
ไม่รู้อ่ะ
พี่อ่านพี่อ่านว่า
และอะไรไม่รู้อ่ะอ่ะ
โต๊ะตั้งครัว
โต๊ะโต๊ะอะไรอะไรสักอย่าง
ร้านขายเครื่องถังตุ๊กตาถัง ขายเครื่องครัวหรือเปล่า
ใช่
เออ ว่าไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องครัว
โต๊ะตั้งครัวคืออะไรโต๊ะตั้งครัว ร้านประดับยนต์
ผมไม่ได้ไปทางโน้น ไม่ได้ขี่ นี่ไงปั๊ม
เนี่ยปั๊มปตทเนี่ย
แล้วผมไม่ได้ขี่ไปนะผมเลี้ยวนี่เลย
เห็นยัง เห็นปตทยัง
เดี๋ยวจะดูน้ำมันแก๊ส91อยู่ที่24 บาท
24 บาทอะไร24 24,000
เออ24 บาท ขอโทษ
โอ้โห
ต่างจากบ้านเราเท่าไหร่สิบ
ไม่ไม่ไม่24
บ้านเรากับ40อ่ะ
สาม